เจริญธรรมค่ะ ค่ะ อารอนแสงนะคะ อยู่รับผิดชอบหางานเครื่องมือเกษตรค่ะหมายถึงร้านค้าเกษตร เครื่องมือเกษตรเราก็ วันนี้นะคะ เราก็เตรียมมา2 วันแล้วค่ะ เตรียมจัดร้านเพื่อที่จะขายในวันที่ 30 ค่ะ ก็ประโยชน์ที่ได้ในการมาทำนี้คือเราได้อดทนได้ฝึกคือได้ฝึกอะค่ะ ว่าในการทำงานเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจ แล้วก็ คือทุกคนมาเนี่ย ทุกคนมีใจที่อยากจะมาร่วมกันบำเพ็ญ เราเอาแรงคนที่แบบว่าพี่น้องเราก็มีผู้สูงอายุด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาช่วยกัน แล้วก็มีเด็กๆที่เขามีพลังแรงนะคะ เราเอามาประสานร่วมกันทำให้เกิดการที่เราทำงานแล้วมันขับเคลื่อนได้นะคะ เพราะว่าถ้ามีแต่ผู้สูงอายุเราก็ยกของไม่ไหว แต่เด็กๆเขามีกำลังอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอามาทำงานร่วมกันทั้งเด็กและผู้ใหญ่ มันเกิดการได้เห็นความสามารถของกันและกัน แต่ละคนเนี่ยก็ประสานกัน ในสิ่งที่เราไม่ได้ดังใจ เราก็ได้ฝึกใจในสิ่งที่เราไม่ต้องคิดหรอกว่าเราจะต้องสมใจอะไรเงี้ย เพราะว่าเรามาลดกิเลสอยู่แล้ว เรายิ่งมาเสียสละมันก็จะทำให้เรามองเลยว่างานแต่ละอย่างไม่ได้มาอะไรง่าย ๆ เรามาทำก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเรา แต่เราทำเพื่อผู้อื่น แต่มันเป็นงานที่เราเขาเรียกอะไรนะ ต้อง ตั้งใจทำแล้วก็ ทำเต็มที่ของเราแล้วได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น เราถือว่ามันเป็นงานที่ทุกคนมาเสียสละร่วมกัน แล้วด้วยความเบิกบานของพี่น้องเรา แล้วก็เด็กๆเขาก็ทำกันอย่างเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วมีประมาณนี้ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ชื่อแก้วเกตลุงจริยานะคะ ชื่อเล่นชื่อจ้อยนะคะ อยู่ศรีมาโศกค่ะ ค่ะ ก็ บำเพ็ญคุณวันนี้ก็เด็กๆมาช่วยยกของหนักอะค่ะ ก็คือแรงงานโดยพวกเรามีแต่คนแก่ค่ะ ก็เลยไม่มีแรงสำหรับยกก็ได้เด็กๆมาช่วย อุปสรรคก็คือของมีคมอะค่ะ ก็จะลำบากหน่อยในการเร่งรีบที่จะต้องจัด แต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงอะค่ะ แต่ก็ถือว่าเด็กๆก็ช่วยกันดีค่ะ ค่ะ ก็ ยังไง <chuckles> งานก็จะช้าหน่อย แต่ว่าเพื่อความระมัดระวังค่ะ ระมัดระวังเต็มที่อะค่ะ ขอบคุณค่ะ <chuckles>
การบำเพ็ญคุณบำเพ็ญธรรมที่ งานวบวนะคะฐานเครื่องมือการเกษตรวันนี้ค่ะ